สวัสดีค่ะ หญิงกี้ค่ะ ก็เสริมหน้าอกเป็นตัว Motiva รุ่น Ergonomix นะคะ เป็นตัวมีชิปค่ะ ก็หลังจากเสริมหน้าอกมานะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าอกเนี่ยนิ่ม แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ไม่รู้สึกถึงแรงเสียดทานเลย ระหว่างตัวซิลิโคนกับตัวเนื้อนมของเรานะคะ ก็นะคะก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้แบบปกติเลย ก็ใช้ชีวิตเหมือนปกติเอ่อไปออกกำลังกายเล่นกีฬา แล้วก็ไปเอ่อเดินเล่นช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตัว Motiva นะคะรุ่น Ergonomix นะคะ เป็นรุ่นที่มีชิปนะคะ สามารถสแกนดูข้อมูลรุ่นอะไร ไซส์อะไร นอกจากเสริมหน้าอก Motiva รุ่น Ergonomix นะคะ หญิงยังใส่บราของ Motiva อีกด้วยค่ะ ซึ่งออกแบบมาเพื่อแรงพยุงและกดรัดโดยเฉพาะ ถูกออกแบบให้เหมาะกับเต้านมหลังการผ่าตัด และยังช่วยเรื่องการเคลื่อนตัวของซิลิโคนหลังการผ่าตัดได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ บราของ Motiva เนี่ยถูกออกแบบโดยแฟชั่นดีไซเนอร์นะคะ ซึ่งคำนึงถึงความสวยงาม แล้วก็ระบายอากาศได้ดีทำให้มั่นใจมากขึ้นด้วยค่ะเนื้อผ้าเนี่ยเบาสบายแล้วก็ไม่มีรอยต่อเลยค่ะ ก็สามารถนะคะ mix ได้กับเสื้อผ้าทุกสไตล์เลยนะคะ หญิงใส่แล้วเนี่ยรู้สึกมั่นใจมากเลยค่ะ เวลาไป hang out กับเพื่อนนะคะ ไม่ต้องหาเสื้อผ้าใส่ให้ยุ่งยากเลยค่ะ Motiva Ergonomix ค่ะ